เดี๋ยวเกมนี้เราใช้ทีมงานสามคน ตงพร้อมไหมเนี่ยตง
พร้อมมากเลยครับตอนนี้ผมพร้อมมากเลยครับ
ตงแบกทีนะเมื่อกี้กดสามแล้วมันไม่ไหวเว้ยเราต้องได้ทีมครบห้าคนเดี๋ยวให้ตงตงช่วยแบกหน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมแนะนำคุณเห็นไหมครับว่าตัวไหนเล่นใน rank ใด work บ้างดีไหมครับเราจะได้ชนะง่ายๆการเจอ
คุณ
ฮีโร่ผมยัง
เราเนี่ยมัน
มีไม่กี่ตัวเลย
คุณกอคุณก็อยู่ส่วนกอไปแล้วคุณจะมาสอนคนแรงใดไปเล่นตัวนั้นตัวนี้เฮ้ยคุณเป็นหนุ่มไฟแรงมาจากต่างประเทศคุณเล่นเกมนี้คิดว่าพ่อเป็นเจ้าของเกมแล้วก็จะให้คนนั้นคนนี้เล่นตัวนี้มันก็ไม่ใช่ป่ะ
หัวหน้าพูดงี้ก็ไม่ถูกนะครับที่ อาร์ เอ นะเขาสอนให้ผมรู้จักการ success บีบให้ผมเนี่ยต้องมีการแบบ practice ตลอดเวลาได้ครับได้ครับ
มันคิดว่าพ่อมันเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมันจะพูดอะไรก็ได้กูเลยเหนื่อยใจกับบริษัทนี้จริงๆทำงานทำการเสียการเสียงานกูโทรหาพ่อแป๊บนึง
ผมโทรหาเมียหัวหน้าเอาปะล่ะ
ตายได้ไงตุ๋งเฮ้ยให้ผู้เล่นตายก็พอดิ
ผมว่าผมจะจำเสียงได้แล้ว
จำเสียงได้ว่าไงนะครับ
เสียงเหมือนนึงเหมือนใครนะที่ stream เกมอยู่คุ้นมากเลยแต่พี่คนนั้นนะเขาเขาจะชอบกิฟซี่มากเสียงเหมือนมาก
ใช่คนที่มันชอบโวยวายโวยวายไหมครับคนนั้นแต่
ชอบบ่นทีม
เออหัวหน้าครับหัวหน้าครับผมว่าจะรายงานเรื่องนี้เหมือนกันครับว่ามีสตรีมเมอร์ออกแนว
ครับผมว่าไงครับ ว่าไงครับ
toxic เราควรจะแบนเขาไหมครับสตรีมเมอร์คน
ไอ้ที่ชอบคิกซี่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับผมอะไรชื่อ
ครับใช่ครับ
ที่เขาไม่ชอบมวยหรือเปล่าคนเดียวกันหรือเปล่าที่เขาไม่ชอบมวยหรือเปล่า
ไอ้ไก่สักอย่างครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ส่งเข้าการีโน่ตรวจสอบพรุ่งนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่าเราได้ความเห็นจากผู้เล่นนี่ไงคนหนึ่งแบนไม่ให้เขาเล่นเกมนี้ก็ได้นะให้เขาเล่นเกมอื่นไปเลย
แบนทิ้งเลยครับ
อันนี้อันนี้คุณเอกเล่นตัวอะไรครับเนี่ย
เทลครับ
ลองเล่น carry บ้างครับ
อ๋อดีดีตัวตัวดีครับตัวดี
ตุ่งไปดูด้วยตุ่งไปดูด้วยไปดูคุณเอกด้วยเลี้ยงให้ได้นะขอแค่ตายไม่เยอะนะ เกมสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าผมจะกลับบ้านแล้วอันนี้
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่
เออหัวหัวหัวหน้าครับอันนี้ผมต้องใช้แบบ
อันนี้กลับอันนี้กลับบ้านไหนครับ
ผมต้องใช้ฝีมือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบพอห้าสิบพอเพราะต้องดูฝีมือผู้เล่นด้วยผู้เล่นตัวอะไรทำไมดูไม่มีอะไรเลย
อ๋อเล่นเล่นทาร่าครับผมตอนนี้เขาเล่นกันครับ
ตายแล้วว่ะตุ่งตายว่ะ
อ้าวคุณตุงครับอะไรเนี่ย
ไอ้ตุ่งตายตายได้ไงตุ่งเฮ้ยให้ผู้เล่นตายก็พอดิ
ความชั่วของแก
ดีๆมาห้าคนเว้ย เฮ้ยเอาเอาแก๊กเอาแก๊กได้เอาแก๊กได้เอาแก๊กหน่อย
ขอโทษครับมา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 ครับ
เอาเลยเลย
ผมว่าผมจะจำเสียงได้แล้ว
ผมไหวครับผมไหวครับผมไหวครับ
อะไรนะครับอะไรนะคุณเอก
ผมว่าผมจะจำเสียงได้แล้ว
จำเสียงได้ว่าไงนะครับ
เสียงเสียงเหมือนนึงเหมือนใครนะที่ stream เกมอยู่
เสียงคนไหนครับ
เสียงใครครับ
ประมาณใช่ครับ
เสียงคนไหนครับ
เป็นหัวหน้าเหรอครับผม
เสียงเสียง เสียงเสียงเสียงพี่คนที่พูดนี่แหละ
เสียงไอ้คนเมื่อกี้เหรอไอ้มิกอะเหรอมิกหรือเปล่าครับ
เสียงพี่เนี่ยเสียงพี่คนที่ถามมัน
ฮะเสียงผมเนี่ยนะ
คุ้นมากเลย
ถามจริง
ที่ชอบเล่นคู่กับ พี่กิตอะ
กินไหน อ๋อไอ้น้องกินงายอะเหรอ
อ๋อหัวหน้าเขาหมายถึงกิจทีมเป็นดาวหรือเปล่าครับ
เออกินไหนอะ
กิจงายที่ stream เกมอยู่ กิจงายอ่ะ
อันนี้อันนี้ผมผมว่าคุณเอกน่าจะ ไม่น่าน่าจะผิดคนนะผมเพราะว่าตอนนี้พูดตรงๆว่าหัวหน้าเนี่ยอายุไปสี่สิบห้าแล้วผมไม่น่ามานั่งเล่นเกมนะผม
เสียง เสียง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 คุณคุ้น
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
ไอสัตว์ ไอสัตว์เปิดดิสดิไอเหี้ยกูว่าแตกไอเหี้ยเราพูดมากเกินไอเหี้ย เย้ยคนเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยผมไม่
ผมมันตามผม
แนวป้องกัน
ผมไม่รู้เรื่องราวเลยไม่รู้จะปั่นไปทางไหนเลย
พี่ทำเสียงเข้มไปก่อนพี่เชื่อผมเขาจับไว้แบบ
ไอสัตว์ โอเคปะ
เราเราเราปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ
เดี๋ยวต้องตั้งใจเล่นเกมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือเอาให้ชนะเอาให้ตายน้อยก่อนไม่งั้นผมลดแรงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเกมสุดท้ายแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้าโดนรถก็ถือว่าผมทำดีไปแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นให้เต็มที่ที่สุดครับ
แต่ผมชอบสปิริตของคุณเอกนะ
แต่
ยังไงฝีมือผมอยู่แค่นี้เนี่ยมันก็เดี๋ยวก็ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องกลัวถ้าจะโดนลด
พี่เอกยังอยู่ไหมครับพี่เอก
ครับ
พี่เอก
ไอสัตว์มันออกไปดู stream เชื่อกูไหม
ครับ
พี่พี่เอกยืนนิ่งทำไมครับเมื่อกี้
เมื่อกี้กำลังโทรศัพท์มันกระตุกนิดหน่อย
อ๋อโทรศัพท์กระตุกใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เอกยิงเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ถ้า
มันเป็นนะมันเป็นนะมันเป็นนะ
เมื่อกี้ถ้าคุณเอกออกเนี่ยเราถ้ามัน มันอาจจะโดนอาจจะโดนแบบว่า report ได้ครับคุณเอกแรงรถนะครับอย่าออกบ่อยครับ
เอ เอฟ เค ไม่ไม่โทรศัพท์เขาแหลกหรือเปล่า
เออโทรศัพท์เขาแหลกเปล่า
ก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์
หัวหน้าผมได้ผมได้รายการครับ
แพงเหมือนคุณนะ
คนเนี้ยนะลูกคนรวยอ่ะ
อ้าวผมผิดอะไรที่ผมใช้โฟนยี่สิบอ่ะผมผิดอะไร
ไอโฟนเท่าไหร่นะ
เฮียไอโฟนที่สิบจับไม่ได้แล้วเรียก เฮียเอาบนเอาบนเอาบน
โอ้คุณคุณคุณสูงตายไม่พักเลยหัวหน้า
ตุงให้มาแบกครับตุงตุงให้มาแบกครับ ดีๆครับ
เฮ้ยคุณเอกโดนคุณเอกโดน
โอ้โหเยอะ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 
ผมแทงให้ครับหัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าได้ไหมหัวหน้า
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเอ้ยผมแลก
ผมว่าไหวผมว่าไหวสวยครับ
สวยครับสวย ตายเท่าไหร่แล้วอ่ะ สองสามยังได้อยู่นะ
แล้วคุณเอกตายสามยังไม่ไม่ค่อยเยอะมากครับผม
ไม่เยอะไม่เยอะยังฆ่าได้สองอยู่ ไม่แหลกจังวะ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เลิกพาก
ผมว่าเสียงนี้คุ้นมากเลย
แกสักเถอะ
คุณเหรอครับ
แต่พี่คนนั้นนะเขาเขาจะชอบกิฟซี่มาก
ไอสตรีมเมอร์คนนั้นเหรอ
ถ้าใครเล่น เสียงเหมือนมาก
ใช่คนที่มันชอบโวยวายโวยวายไหมครับคนนั้น
ชอบบ่นทีม
ชอบบนทีมด้วย
เออใช่ป่ะ
เออหัวหน้าครับหัวหน้าครับผมว่าจะรายงานเรื่องนี้เหมือนกันครับว่ามี
ครับผมว่าไงครับ ว่าไงครับ
ว่ามีสเอ่อสตรีมเมอร์ครับแบบ
อ่ะฮะ
แบบแบบออกแนว toxic อะครับเราควรจะแบนเขาไหมครับสตรีมเมอร์คน
ไอที่ชอบคิกซี่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ครับใช่ครับเขาแบบผมว่าผมว่าถ้าเขา toxic เนี่ยมันทำให้บริษัทเราเสื่อมเสียนะครับ
แกแกชอบ ถ้า
ใช่ครับชื่ออะไรชื่อเด็กไก่อะไรอย่างครับ
ที่เขาไม่ชอบมวยหรือเปล่าคนเดียวกันหรือเปล่าที่เขาไม่ชอบมวยหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แค่มันมี
ก็ส่งเรื่องแบนส่งเข้า
ใช่ใช่เขาเกลียดมวยมาก
หัวหน้า
ส่งเข้าการีโน่ก็ได้
ทำ เรื่องเลยแล้วกันนะครับส่งเรื่องแรกเลยนะครับ
ทำเรื่องเข้าการีโน่ก็ได้ก็ไปตรวจสอบกันก็ได้
ได้ได้เต็กเต็กเต็กส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งให้กุญแจต่อ
อ่าส่งเข้าการีโน่เลย
ได้นะครับเรื่องเรื่องนี้เราเรื่องนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้คือเราต้องการทำให้
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวชื่ออะ
community เกมเราดีขึ้นใครก็ตามที่
ใช่
toxic ใส่เกมเราเนี่ยเราอาจจะต้องแบนทิ้งนะครับโดย
อืม
ใช่พ่อผม
เฉพาะสตรีมเมอร์ท่านนั้น
พ่อผมต้องได้รู้
ก็ส่งเข้าการีโน่ตรวจสอบพรุ่งนี้เลยก็ได้ครับผมก็ได้รับเรื่องมาบ้างส่งเขาก็ได้นะเพราะว่าเพราะว่าเราได้ได้ความเห็นจากเอ่อคุณคุณคนผู้เล่นนี่ไงคนหนึ่ง
ดีครับ แล้วคนนั้นมีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ก็ทีเดียว
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่า
ผมว่าถ้าคนที่ toxic ก็
ดีครับดีผมว่า
ทำให้สังคมมันดีขึ้น แบนไม่ให้เขาเล่นเกมนี้ก็ได้นะให้เขาเล่นเกมอื่นไปเลย
แบนทิ้งเลยครับ จริง ครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ
มันจะมีเกมอะไร ถ้ามี อาร์ วี ที่เล่นได้
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
มันจะมีเกมอะไรให้เล่นอยู่ครับ Free Fire Free Fire ก็ไม่ไหวเติม
เกมไหน เกมอะไรนะ
เออ Free Fire ก็ไม่ไหวจะเติมละ
อ๋อเอาเล่น Free Fire มาก่อนใช่ไหมก็ในเครือการีโน่ของเราไง
อย่างอีกคนนั้นก็เหมือนเหมือนคุณต๋องเนี่ย
ฮะ
ดู
ว่าความแตกละเออผมว่ารู้แล้ว
ไปแล้ว
ผมว่าทรงนี้ทรงไม่ดีละคุณเอกผมว่าเดี๋ยว เด็กหลบหลังหลบหลังคุณสูงนะผม
เฮ้ยเขา เขาตายเขาตายเขาตายเยอะแล้วนะเขาตายเยอะแล้วนะ
อ่าใช่ใช่อาจจะดูคุยเล่นแต่ผมอย่าลืมว่าผมอัดคลิปอยู่นะ
ตายเจ็บ ครับ
เอากันครับ เอาตัวบางก่อนได้ไหม
ผมตัวแรกผมตัวแรกครับ
ถ้าผมจะลงก็ไม่เป็นไรครับ ก็ผมย่อย่อ
ล็อกแทงทำไม
เล่นได้แค่นี้นะ
ล็อกแทงทำไมวะคุณตุง ใจเย็นดิ
หัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าต่อไปก่อนหัวหน้าครับเดี๋ยวผมแทงให้ครับ
เชี่ยตึงแล้วนะเนี่ย
ไปแล้วก็ตกเป็ดนะ
เฮ้ยทำไมเราจะแพ้วะเหี้ย
เอาดีๆก่อนไอสัตว์กูว่าเราปิดไมค์ในเกมแล้วคุย
แต่
หัวหน้าผมว่าผมไม่รอดหรอก
กันตรงนี้ไหม
เออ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 มา
มันรู้แล้วแหละว่าเราเป็นใครกูว่าตอนเนี้ย ว่ามันรู้แล้วมาเรามาคุยในดิสแล้วตั้งใจเล่น
การเมืองเป็น
เดี๋ยว Discord หน่อยครับคุณคุณคุณอ่าคุณมิก
การดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ต่องแม่งก็ล็อกแต่แทงไอสัตว์
ว่าไงครับหัวหน้า
ต้องชนะได้ที่เกมนะ
ผมผมว่าชนะได้นะชนะได้ชนะได้
เออเดี๋ยวผมรับร่างให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เอ่อคุณเอกเนี่ยเดินเดินติดกับคุณตุ๋งเลยนะผมเนี่ยคุณตุ๋งกัดเขายิงเลยไม่ต้องทำอะไรมากครับ
ครับ
ใช้ใช้คุณตุ๋งให้เป็นเหมือนทาสนะครับผมนะ
กูไม่น่าตั้งชื่อใกล้เลยว่ะ แม่ง
ค่อยๆยิงอ่ะคุณเอกคุณเอกสวยมาอ่าสวยครับผมสวยสวยค่อยๆขายยิงครับผม คุณเอกยิงแล้วคุณเอกยิงแล้ว
พี่ผมมาผมมา
ไอ้เหี้ย skin นี้แม่งแวบแรงเกินว่ะ กูอยากเป็นเทพลีลาว่ะ
อ่าคุณคุณเอกครับเดี๋ยวเรามาหลบหลัง dark คุณเอกครับคุณเอกตี dark ครับ
อ๋อดังไวนะ
ไหวไหวเขาไม่มีป่าครับคุณเอกครับ ผมผมตัวให้ผมตัวให้ผมตัวให้ครับคุณเอกยิงแล้ว เอ๊ะสวยครับสวยครับ สวยครับคุณเอกยิงเลยครับคุณเอกครับ สวยครับหัวหน้ากำลังเขาพิสูจน์เดี๋ยวคุณเอกครับเอาเลยครับ สวยครับผม
ต้นไม้มา
ป่ามาครับป่ามาป่ามาครับ คุณเอกมาครับ
ไอสัตว์ต้องตั้งใจเล่นเนี่ย
Dark Slayer ฝ่ายเรา
สวยครับสวยครับสวยครับ
เฮ้ยยอมแพ้แล้วอ่ะ เดี๋ยว
อ้าว
บอกเขาว่าดูสกอร์ได้กูเยี่ยวแป๊บนึง
ไปเลยชนะจนได้
วินสองรอบเกินไปครับคุณเป็ดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป็ดขอคอนเทนตี้ดีซี
แต่แพ้มาตั้งสามเกม
เดี๋ยวแป๊บนึง สามเกม ความแตกแล้วว่า ไอ้เหี้ยลูกประธานบริษัทแม่ง
ถ้าเล่นแพรรี่ตั้งแต่แรกก็ดีนะ
ปั่นเกินไอ้เหี้ย
อืมถูกต้องถูกต้อง ตาสมมติว่าสองตาที่ผ่านมาคือเขาเล่นไม่ค่อยดีครับผม
ไม่ทำทำไมผมไม่เล่นแพรรี่รู้ป่ะผมไม่เคยกดเลนทันทัน
ต้องไงครับ อ๋อกดเลนไม่ทันอ่าใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าระบบของการีโน่เนี่ยมันเป็นมันเป็น
ผม ผมเข้า โลเข้าไปไม่เคยได้เลยกด กดต้องก็ซ้ำ ผมก็เลยต้องเล่น
เฮ้ยบอกเขาบอกเขามาหน้านี้ดิเป็ดเปิดไมค์บอกบอกมาหน้านี้เดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลครับ
ครับ ครับผม
ผมครับหัวหน้าครับ
ครับ
ครับผมว่าไงครับ
เอ่อหัวหน้าคิดว่ายังไงกับเอ่อคุณเอกในตอนนี้ครับ
เมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่ขอดูแป๊บนึง
ดีนะเมื่อกี้คุณเอกคุณเอกยิงตายหมดเลยนะผมตีดักให้ด้วย
สี่เจ็ด แต่เราแพ้มาทั้งหมดสามเกมแล้วนะคุณจะชั่งใจไง
ครับ ตามที่ตัดสินเลยครับผม ไม่เถียงอะไรแล้ว
ในในความเห็นผมนะผมคิดว่าการที่คุณเอกเนี่ยไม่ไม่สามารถชนะในตาที่ผ่านๆมาได้เพราะว่าเขาเล่นไม่ถูกตำแหน่งครับผม
เออเออ เออ
เขาเล่น Dark Slayer พอเขาเปลี่ยนเป็นเลคารี่ปุ๊บจะเห็นไหมครับว่าคุณเอกมีประโยชน์นะผมแล้วก็สามารถยืน fight ยิงได้นะครับ
อืมเสกว่าไงเสก
ผมมองว่า อาจจะต้องทำการ แบนสักสามวันครับ
แบนแบนเลยเหรอ
ก็
เกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเป็นใครเนี่ยมาสั่งแบนเกินไปเป้า
อ่าแล้วแต่ผมแล้วแต่หัวหน้าครับแล้วแล้วแต่หัวหน้าครับแล้วแต่หัวหน้า
ผมว่าแค่ปรับ
ผมแค่เสนอความเห็นครับ
ผมว่าแค่ปรับก็พอแล้วไหมปรับ rank คือจะขึ้นมาเป็น Platinum Platinum หนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะผมว่าแบนมันหนักเกินไปครับคุณเสก
อ๋องั้นตามอ่าผมแค่เสนอครับหัวหน้าครับ
ผมว่ามันแรงไป ยังไงเขาเป็นผู้มีพระคุณของเกมเรา
พี่วีต้องต้องเฉลยไหมพี่
หืม
ผมผมก็เติมอยู่นะ
ผมว่าผม
เคยเติมเงินไหมครับเคยเติมเงินไหม
ต้องเฉลยไหม
เติมครับเติมครับ
เคยเติมใช่ไหมครับเติมไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับประมาณ
ครับคำคัมภีร์คัมภีร์รอบที่แล้วก็เติม
คัมภีร์รอบที่แล้วก็เติมคัมภีร์มันรอบหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ก็ประมาณห้าร้อยเพชร
ห้าร้อยใช่ไหม มันมีคัมภีร์ใหม่มายังดูให้ผมหน่อยวอลเลอร์พาร์ทป่ะ
ตอนนี้ตอนนี้มันน้ำใหม่แล้วผมจะเติมอีกแล้ว
ใช่ไหมวอลเลอร์พาร์ทป่ะ
เติมเอาตัวเติม เติมเอาตัวอะไรครับ
เติมเปิดคัมภีร์เฉยๆครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเติมเติมเลเวลหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลเวลไอ้สิบห้าห้าสิบใช่ไหมครับ
เติมห้าห้าร้อย
เติมห้าร้อย
โอ้เติมห้าร้อยเลยเหรอห้าร้อยนี่ตัวเอาตัวแพงสุดเลยแล้วเนี่ย
ห้าร้อย คือเปิดเปิดเปิดสุดครับ ส่วนใหญ่ผมเปิด
อืม
โอ้ยนี่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของบริษัทเราเลยนะหัวหน้าครับอันนี้เติมหนักจริงครับ
จะเป็น
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรียกได้ว่าเป็นกำลังทรัพย์รายใหญ่ของเรา
อืม โอเคโอเค
เฉลยเฉลยไหมพี่
อ่าแป๊บหนึ่งนะผมประชุมกันใน Discord แป๊บหนึ่ง
ครับ
เอ้ยตรงนี้ยังไงอะ
เฉลยไหมพี่
มันก็ต้องเฉลยอะเฉลยไงอะมันเหมือนจะรู้แหละ
มันรู้แล้ว
เออเฉลยไปเลยมึงอะเฉลยไปกูไม่พูดแล้ว
พี่ต้องเฉลยเลยเขาจำเสียงพี่ได้พี่
โอเคครับคุณเอกก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มากนะครับผม
ครับผม
อ่าพวกเราคือรายการซุปเปอร์เกรียนสตรีมเมอร์
ได้แล้ว
พวกเราก็
ความจริงแล้วผมไม่ใช่ลูกประธานบริษัทครับแต่ผมคือประธานบริษัทเอง
นะ อ่า แนะนำตัวหน่อยมีใครกันบ้างมีใครกันบ้าง
จำจำเสียงได้อยู่
มีใครกันบ้าง
อ่ะเอ่อกระผมมิกนะครับผม เอ เค เอ ใจร้าวนะครับผม
แสดงด้วยใจร้าวนะครับผมกับผมแอดวีครับจาก
นั่น
Chicken V นะครับผม
ใช่
ครับ
นั่นไงผมจะบอกว่าแอดวีนั่นแหละ
อ่าคุณจำชื่อผมไม่ได้คุณจำชื่อผมไม่ได้ได้ไงครับเนี่ย
แต่ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ผมจำแต่ผมจำเสียงได้
เสียงผมมันจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วผมติดตามอยู่ในในเพจ
คุณไม่เคยกดติดตามผมหรือเปล่า
ครับผมเสกครับ
เสกใคร
เสกเดอะเป็ดครับผม
ไม่ผมติดตามอยู่ในเพจ
อ่ะที่เหลือ
คุณเอกคุณเอกรู้จักเดอะเป็ดไหมฮะ
ผมดูหมดอะครับ
อ
เฮ้ย ขอืบคุณครับ
ม
แต่คุณเอกจำเสียงผมไม่ได้อ่ะ
เข้าไปดูหมด
จำได้ไหมเหรอ
ผมก็ยังบอกยังบอกอยู่มีเดอะเป็ด เดอะเป็ดแล้วก็ใจร้าว
แล้วคนขวาสุดคุณรู้ไหมใคร
ใครครับ
คุณต๋องอินเตอร์นั่นเองทุย
มันผมบอกเลยลูกรัก ของแอดวี
ใช่
เอ่ออันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มคิดที่จะหลอกคุณเอกนะเป็นพี่วีคนเดียวคนเดียวเลยครับ
ไม่ ไม่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจำผมจำได้ก็ตรงตรงที่ว่า เรียกต๋องอินเตอร์มา
อ๋อ
ตอนแรกอะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูไปหลุดไอ้ต๋องมานิดนึงอู้
แต่ แต่แต่ตรงนั้นแหละ
<laughs>
อู้
ไม่เราพี่หลุดพี่หลุดเรียกว่าพี่ไม่เรียกว่าสูง
เอ้ย แม่ง ไอ้เหี้ยต๋องสรุปไอ้ต๋องดังกับเพื่อนเหรอ
ผมเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ดีผมหรอกเดี๋ยวผมคุณไอ้นี่เดี๋ยวคุณทักแชทเพจไปเดี๋ยวผมจะมอบคัมภีร์ให้คุณเป็นค่าปลอบใจในการเสียแบบ
รับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียอะไรนะ เสียขวัญค่าทำขวัญ
เสียขวัญเสียขวัญเสียขวัญ
เสียขวัญ
ค่าทำขวัญโดย
เห็นว่าเป็นพี่วีหลุดเชี่ยพี่วีหลุดผมไม่ได้หลุด
โดยโดยโดยเจ้าลูกเจ้าของบริษัทใจร้าว
ไม่เป็นไรครับสนุกหนุกครับ
อ่ะอ่ะ
หนุกหนุกเหรอไอ้
ผมไม่เครียด
อ่ะถามจริงถามจริง
ใจเสียไหมผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงตอนแรกใจเสียไหม
เออใจเสียไหมครับ
ไม่ผมก็สงสัยว่ามันมันมีด้วยเหรอแบบเนี้ย ผมก็
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยใจร้าวมันไปเวทะเลาะกันไงแม่
ไม่ไม่ มีแต่เขาเขาเพลงเท่าเออหักหักคะแนน ลงแรงไม่ได้อันนี้รีรีแรงลงเลยเหรอผมไม่งงว่ามันมีด้วยเหรอ
ไม่แม่งงงไหมแบบอยู่ดีแม่งทะเลาะกันทำเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย ฮะงงไหมหรือคิดว่าเป็นเรื่องจริงตอนแรก
ไม่ผมก็งงว่าทำไมต้องทะเลาะกันเนี่ย
ไม่เราอาจแต่เราก็งงแล้วคิดว่าแบบหรือว่ามันเป็นลูกคนที่รวยมากแล้วแม่งปัญญาอ่อนว่าอะไรอย่างงี้ไหม feel นั้นไหม feel นั้นไหม feel นั้นไหมคิดว่าอย่างนั้นไหม
แบบ ไม่นะ ผมแค่แบบว่า ยังไงบอกไม่ถูกอะ
ผมผมว่าคงอารมณ์แบบไอ้พวกนี้เป็นเหี้ยอะไรกัน
ป่ะเล่น rank นี้แม่งง่วงว่ะเปลี่ยนหลักไหมหรือเล่นนี้ต่ออันนี้ต่อเรากดห้ามันไม่มีใครไหวหรอกมั้ง
เฮ้ยเราเราไปปั่นเปล่า
ได้หมดเลยพี่ได้หมดเลยได้หมดเลย
ฮะถ้าปั่นมันคนเยอะไง
เราไปปั่นเปล่าพี่
มันคนเยอะไงตอนนี้เรามีสี่คน
ที่แบกผมขึ้น แบกผมขึ้นด้วยไม่ได้เหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
แบกขึ้นด้วยเหรอ
ผมโซโล่มาโซโล่มาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยไม่ไม่ขึ้นจากไอ้แรงนี้เลยเนี่ย
ไม่ขึ้นจากอันนี้
ไม่ตัวคุณเอกเล่นแต่มันยากเกินคุณเอกเอมิลี่แล้วเนี่ยมันอ่อน
เดี๋ยวผมผมจะเล่นแพรรี่ให้นะ
อ๋อ
เอาไงเอาไงดีครับ
ให้ ให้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 เขาสักเกมไหม
แล้วแต่หัวหน้าแล้วแต่หัวหน้าครับ
ผมให้
<laughs> ยังจะหัวได้อีกเหรอ
ผมให้คุณอีกเกมหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระกันต่อโอเคไหม
ครับ
น่ารักจังวะ
โอเค โอเคไปเกมหนึ่ง
คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา